ธรรมนัส อนุชาสั่งการกรมชลบรรจุแผนสร้างประตูระบายน้ำชัยนาทป่าสักปี 68 2 รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผลักดันโครงการก่อสร้างประตูระบายน้ำปากคลองระบายชัยนาทป่าสักวงเงิน 650 ล้านบาทสั่งการกรมชลประทานเสนอโครงการบรรจุในแผนปี 68 ยืนยันช่วยแก้ภัยแล้งและน้ำท่วมในพื้นที่ วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2567 ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยนายอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ติดตามความก้าวหน้าโครงการก่อสร้างประตูระบายน้ำปากคลองระบายชัยนาทป่าสักโดยมีนายชูชาติ รักจิต อธิบดีกรมชลประทานผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หัวหน้าส่วนราชการกลุ่มผู้ใช้น้ำจังหวัดชัยนาทเข้าร่วมณโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษามโนรมตำบลโคกอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท รัฐมนตรีว่าการเกษตรกล่าวว่าลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างได้เกิดอุทกภัยขึ้นบ่อยครั้งและมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมชลประทานจึงได้จัดทำแผนบรรเทาอุทกภัยเจ้าพระยาตอนล่างจำนวน 9 แผนโดยมีมติเห็นชอบจากคณะกรรมการทรัพยากรกนช.เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2560 ซึ่งโครงการคลองระบายน้ำหลากชัยนาทป่าสักเป็นหนึ่งใน 9 แผนงานเป็นงานปรับปรุงคลองชัยนาทป่าสักโดยมีแผนงานก่อสร้าง 6 ปี 2568 ถึง 2573 หากโครงการนี้แล้วเสร็จจะสามารถช่วยบรรเทาปัญหาอุทกภัยในลุ่มน้ำเจ้าพระยาในภาพรวมของทั้งลุ่มน้ำได้ โดยสามารถตัดยอดน้ำหลากที่ผ่านเขื่อนเจ้าพระยาได้สูงถึง 930 และบม.วินาที ในส่วนของความก้าวหน้าโครงการก่อสร้างประตูระบายน้ำปากคลองระบายชัยนาทป่าสักประกอบด้วยบานระบายจำนวน 4 ช่องสามารถระบายน้ำสูงสุดได้ 930 และบม.วินาทีเป็นประตูระบายน้ำที่สามารถรับน้ำเข้าคลองชัยนาทป่าสักในช่วงฤดูแล้งเนื่องจากธรณีประตูมีระดับต่ำกว่าประตูระบายน้ำโนรม ถือเป็นการเสริมความมั่นคงและเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำให้โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาในพื้นที่และสามารถใช้บริหารจัดการน้ำในระหว่างการก่อสร้างโครงการคลองระบายน้ำหลากชัยนาทป่าสักซึ่งมีระยะเวลาการก่อสร้างยาวนานจำเป็นต้องส่งน้ำและระบายน้ำขณะการก่อสร้างโดยโครงการก่อสร้างประตูระบายน้ำปากคลองระบายชัยนาท ป่าสักมีแผนงานก่อสร้าง 4 ปี 2568 ถึง 2571 วงเงินงบประมาณ 650 ล้านบาท ทั้งนี้รัฐมนตรีว่าการเกษตรได้มอบหมาย ให้กรมชลประทานเร่งเตรียมความพร้อม และนำเสนอโครงการบรรจุในแผนของงบประมาณในปีพุทธศักราช 2568 ต่อไป ด้านรมช.อนุชากล่าวว่าตนพร้อมสนับสนุนและขับเคลื่อนการทำงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งได้ให้ความสำคัญกับปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ โดยเฉพาะการแก้ปัญหาภัยแล้งและน้ำท่วมที่เกิดขึ้นทุกปี โดยปีนี้ยังคงต้องติดตามสถานการณ์เอลนีโญที่จะส่งผลกระทบไปจนถึงกลางปี 2567 ซึ่งทุกฝ่ายทั้งภาครัฐ ภาคประชาชน และภาคเอกชน ต้องบูรณาการทำงานร่วมกันเพื่อหาแนวทางแก้ไข ในระยะยาวอย่างจริงจัง พร้อมย้ำว่าโครงการก่อสร้างประตูระบายน้ำปากคลองระบายชัยนาท ป่าสักแผนงานก่อสร้าง 4 ปี 2568 ถึง 2571 จะช่วยให้พื้นที่การเกษตร ในภาคกลางมีน้ำใช้ทำการเกษตรช่วงฤดูแล้ง และยังรองรับปริมาณน้ำช่วงฤดูฝน ไม่ให้น้ำไหลท่วมพื้นที่ภาคกลางรวมถึงกรุงเทพ และปริมณฑลอีกด้วย